ทีมงานเราได้ปล่อยตุ้มเนี่ยสังเกตง่ายๆจะดูที่สลิงนะครับถ้าสลิงที่เราปล่อยตุ้มลงเนี่ยแล้วสลิงมันหย่อนเนี่ยแสดงว่าตุ้มเนี่ยปล่อยลงอิสระ รับส่งผู้โดยสารครับไปไหมครับ ไม่ใช่นะครับ
ใช่นะครับไม่ใช่
โอเคสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
ครับผมธินกรจาก HOME PILE ครับ
ครับผมนวนุกูลจาก HOME PILE นะครับ
วันนี้เราอยู่กันที่เลียบด่วน
เลียบด่วนรถไฟจตุจักรนะครับวันนี้เรามาตอกไซต์งานเสาเข็มไอไมโครไพล์ขนาด 22 cm นะครับจำนวน
ครับ ครับผม 12 ต้น
12 ต้นนะครับ
ครับผมไซต์งานอยู่ทางด้านโน้น
ด้านตรงข้ามนะครับ
นะครับ เราก็เลยมาเปิดตรงนี้เลยนะครับ <laughs> แล้วก็เดี๋ยวเข้าไปทีเดียวเข้าไปชมพร้อมกันนะครับ
โอเคครับมีใครจะไปรถไฟไหมครับกับผมไปโอเค
<laughs> เฮ้ยไม่ใช่ทางนี้ครับ
ทางนี้แหละครับ
<laughs> นี่เลยคือไซต์งานที่เราได้มาทำการตอกเสาเข็มนะครับ
ใช่ครับผม
โอเคเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันเลยครับ
ครับผม
โอเคนี่คุณนุอันนี้ก็คือเสาเข็มของ HOME PILE นะครับที่เป็นเสาเข็ม i22 ครับไซต์งานนี้ใช้เสาเข็มจำนวน 12 ต้นสังเกตว่าเสาเข็มของ HOME PILE นะครับก็จะมีตาประทับที่ตัวเสาเข็มเลยนะครับพร้อมกับวันที่ผลิต นะครับโอเคเดี๋ยวเราไปดูทีมงานกำลังติดตั้งด้านในเลยครับ ไซต์งานนี้นะครับเป็นไซต์งานที่ค่อนข้างกว้างนะครับทางผู้รับเหมาก็เลยเลือกเป็นเครื่องตอกชนิดเครื่องยนต์โอเคเดี๋ยวไปดูทีมงานที่ติดตั้งเสาเข็มเสร็จเรียบร้อยแล้ว อันนี้เป็นเสาเข็มต้นแรกคุณโนะที่ทีมงานเราได้ทำการติดตั้งเสร็จก็อันนี้เป็นบอร์ดอะไรนะครับคุณโนะ
ครับผม ครับ ครับผมนี่ก็คือบอร์ดสรุปนะครับการตอกเสาเข็มของต้นที่1นะครับโดยที่มีความลึกอยู่ที่18 เมตรนะครับหรือว่าจำนวนเสาเข็มของ I22 นี่คือ12 ต้นนะครับนี่ก็คือทีมงานสรุปไว้เรียบร้อยแล้วนะครับมีการเช็คลาสเทนโบอยู่ตรงนี้แล้วนะครับนี่คือเสร็จต้นที่1แล้วนะครับแล้วก็ตอนนี้นะครับทีมงานก็กำลังตอกต้นที่2นะครับคืออยู่ด้านนู้นเลยนะครับเดี๋ยวเราจะไปดูหัวหน้าทีมกันนะครับว่าตอนนี้เขากำลังทำอะไรอยู่ เป็นไงบ้างครับ ก้องครับ
ดีครับ
เป็นไงติดปัญหาอะไรไหมครับ
มีติดคานเก่าอยู่นิดหน่อยครับ
มีติดคันเก่าอยู่นิดหน่อยใช่ไหมครับตอนนี้ก็คือเราแก้ไขได้เรียบร้อยแล้ว
ได้แล้วครับ
ใช่ไหมครับก็คือลงตอนนี้ลงท่อนที่2แล้ว
ครับ ใช่ครับ
นะครับแล้วก็กำลังจะเชื่อมต่อท่อนที่3นะครับโอเคหน้างานดีเรียบร้อยดีนะครับ
เรียบร้อยดีครับ
ครับผมโอเคครับก็นี่ก็เป็นสรุปนะครับจากหัวหน้าทีมว่าหน้างานนี้ก็คือกำลังตอกต้นที่2อยู่คือยังมีติดคานเก่าอยู่นิดหน่อยนะครับแต่ว่าทีมงานสามารถแก้ไขเรียบร้อยแล้ว
ครับผม
ครับผม
ที่เห็นไปเมื่อสักครู่นี้นะครับก็คือทีมงานเราได้ปล่อยตุ้มเนี่ยสังเกตง่ายๆจะดูที่สลิงนะครับถ้าสลิงที่เราปล่อยตุ้มลงเนี่ยแล้วสลิงมันหย่อนเนี่ยแสดงว่าตุ้มเนี่ยปล่อยลงอิสระเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยมันมีผลต่อการคำนวณการรับน้ำหนักก็คือถ้าเกิดเราปล่อยน้ำหนักตุ้มลงเต็มๆโดยที่ไม่ยั้งเนี่ยก็จะได้น้ำหนักตามที่วิศวกรออกแบบมาครับ เรียบร้อยไปแล้วนะครับสำหรับไซต์งานนี้ครับคุณโน
ใช่ครับผม
ไซต์งานนี้ใช้เสาเข็มกี่ต้นนะครับ
จะเป็นเสาเข็มขนาด I22 นะครับเสริมเหล็กยาว1.50
ครับ
เมตรขนาดมอกนะครับเป็นจำนวน 12 ต้น
ครับผม
นะครับสถานที่ที่เรามานะครับก็คือจะเป็นเลียบทางรถไฟสายสีแดงนะครับในการต่อเติมครั้งนี้นะครับ
ครับ ครับผม อย่าลืมนะครับฝากกดถูกใจเพจ Facebook Micropile HOME Pile by อาทิตย์นะครับและช่อง
ครับผม
YouTube นะครับ HOME Pile Engineering เสาเข็ม Micropile ครับ
ครับผม
และที่สำคัญ
ครับอย่าลืมนะครับกดกระดิ่งนะครับกดระฆังหรือกดอะไรก็ได้นะครับให้รู้ว่าเคลื่อนไหวของเราเป็นยังไงนะครับไม่รู้ว่าคลิปหน้าเราจะไปลุ้นไประทึกอะไรตรงไหนนะครับฝากไว้ด้วยนะครับอย่าลืมนะครับ
ครับ โอเคครับไป
อ่ะ
งั้นเราต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ
ครับผมสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับไปเฮ้ยทางนี้ทางนี้
<laughs>